สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ทางร้านประกาศรับซื้อเหรียญนี้เป็นทางการเลยนะครับ เป็นต้องการมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดรีบหยิบเหรียญลักษณะนี้ขึ้นมาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ การผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ การผลิตเป็นจำนวนมากทั้งหมด การผลิต 3 ล้านเหรียญนะครับ ทั้งหมด 3 ล้านเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าจอให้นะครับ เป็น ID Line นะครับ พิมพ์ KA ตอง 57 ตัวเลยนะครับ 5555557 ตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ กรุณาถ่ายรูปให้ชัดๆ ด้านหน้าด้านหลังและมาประเมินราคาก่อนนะครับ ขอสวยๆนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับ ก็เราพิจารณาตามนะครับรูปภาพนะครับ การนะครับ ตามเหรียญนะครับว่าเหรียญผ่านการใช้มาเท่าไหร่ นี่ก็ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ เนี่ยมีรอยเห็นไหมครับ คราบเหมือนสนิมนะครับ ทางร้านได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ทางร้านก็รับซื้อมานะครับ ทางร้านต้องการมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวว่าเป็นแบบไหนนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ทางร้านซื้อมานะครับ เดี๋ยวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะครับ โฟกัสก่อนแบบนะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ 1 บาทนะครับ เดี๋ยวหันด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านมีอยู่แล้วรีบหยิบเหรียญแบบนี้มาเลยครับ หยิบขึ้นมาดูเหมือนกันนะครับนะครับ ขึ้นมาดูและเปรียบเทียบกับทางหน้าจอได้เลยนะครับ เปรียบเทียบทางร้านเลยนะว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับนะฮะดูให้จบนะครับนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย 1 บาทนะครับ 1 บาทนะครับนี่ครับเป็นนะฮะทุกคนรู้นะครับ ด้านหลังเป็นนะครับ วงจักรนะครับ วงจักรนะครับ เห็นไหมครับ วงจักรนะฮะเห็นนะครับ สวยและงดงามนะครับผมจะประกาศรับซื้อสูงสุดเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมเป็นต้องการมากเลยนะครับนะครับนี่นะครับ ขอบนะครับ ขอบของเหรียญนะครับไม่ได้ทำมานะครับ ทางร้าน นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับขอบนะครับขอบของเหรียญ นะครับขอบของเหรียญเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขอบของเหรียญนะครับ ท่านเห็นนะครับ นี่ทางร้านจะประกาศรับซื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับการผลิตทั้งหมดทั้ง3ล้านเหรียญนะครับผลิตเป็นจำนวนมากเหรียญปกติทางร้านไม่รับซื้อนะครับกรุณานะครับ ดูชื่อช่องด้วยนะครับ ทางร้านรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับนี่ครับทุกท่านดูนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกแต่นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ นะครับเป็นที่ระลึก รุ่น เดี๋ยวที่3นะครับรุ่นที่3จะมีรุ่นที่1พ.ศ. 2504และรุ่นที่2นะครับรุ่นที่2จะเป็น 2505นะครับแต่นี่ 2506นะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ 1 บาทแบบนี้นะครับ แต่เขาไม่ได้ พิมพ์ว่าพ.ศ.ผลิตนะครับ เหรียญ1 บาทนี่ครับ วงจักรนะครับเห็นไหมข้างหลังนะครับเขาจะไม่ได้พิมพ์ว่าพ.ศ.เท่าไหร่นะครับไม่ได้พิมพ์ มาว่าบอกว่าผลิตมาวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับแต่เราเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยติด นะครับดูข้อมูลได้นะครับว่าเหรียญผลิต ปีพ.ศ.อะไรนะครับ ผมอธิบายแล้วเหรียญนี้นะครับผลิตพ.ศ.นะครับ2506นะครับ2506นะครับ อันดับที่3นะครับ อันดับที่3นะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมจะให้คุณดูนะครับเหรียญแรกๆเลยนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ การผลิตนะครับ เหรียญแรกๆจะเป็นพระเศียร นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูปี5นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับให้ดูนะครับตาแผ่นดินนะครับพ.ศ. 2500นะครับอันนี้อันดับที่2นะครับ อันดับที่2นะครับ เนี่ยรัฐบาลไทยนะครับตาแผ่นดินนะครับ2500นะครับ5นะครับ2505นะครับ2505นะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ1 บาทนะครับเพราะว่าการผลิตนะครับ เดี๋ยวให้จับดูอย่างนี้นะฮะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ให้ทุกท่านจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้แล้วดูนะครับเห็นไหมครับ จะประเสียนกลับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ย พระเศียรกลับนะครับ เหรียญนะครับ รุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆนะครับจะเป็นพระเศียรกลับนะครับรุ่นหลังจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ กำลังกรุณาศึกษาดูนะครับว่าเป็นแบบไหนแบบพระเศียรกลับแบบนี้นะครับยังไม่มีราคาสูงเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคาสูงนะครับแต่ผมประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับที่ผมต้องการมากเลยนะครับราคาอีกราคาเลยตอนนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวดูไปว่าผมรับแบบไหนนี่ดูนะครับนี่เราหมุนอย่างนี้นะครับ จับให้มั่นคงนะครับ จับให้มั่นคงแล้วหมุนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เกือบขวางนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ600 บาทนะครับเหรียญแบบ เกือบแบบพระเศียรเอียงเขาเรียกว่าเอียงมากนะครับแต่เอียงมากนะครับไม่ได้เอียงนิดเดียวนะถ้าเอียงนิดเดียวทางร้านไม่รับซื้อนะครับต้องเห็นแบบนี้เกือบขวาง เข้าใจไหมครับเกือบขวางถ้าขวางผมรับซื้อ 1,500 บาทนะครับถ้าขวาง 1,500 บาทถ้าขวางแบบนี้เลยถ้าเป็นขวางอย่างนี้ผมรับซื้อ 1,500 บาทถ้าตรงนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อ 5,000 บาทกรุณาดูคลิปให้จบนะครับเนี่ยพระเศียรเห็นไหมครับ เนี่ย เอียงนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับชัดๆนะครับเดี๋ยวโฟกัสก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยเราจับนะฮะจับให้มั่นคงนะครับ และเอียงนะครับไม่ได้ทำนะครับของแท้นะครับเห็นดูช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับอันนี้เอียงนะครับนี่เอียงนะครับเอียงเยอะอยู่นะครับเอียงเยอะอยู่เดี๋ยว ทางร้านรับซื้อนะ600 บาทอันนี้จ่ายไปแล้วนะครับ ทางร้านรับซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงรีบหาด่วนที่ระลึกนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรขวางนะครับ พระเศียรขวาง 1,500 บาทนะครับนี่ เอียงแบบนี้เลยเห็นชัดๆอย่างนี้เลยครับ600 บาทนะครับ จ่ายสดนะครับ600 บาทรับไปแล้วนะครับผมรับซื้อจริงนะครับช่วยแชร์หน่อยครับทุกท่านนะครับช่วยแชร์กรุณาช่วยแชร์หน่อยนะครับว่าทางร้านรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับช่วยแชร์ ทางไลน์เราตอบตลอดเลยครับลูกค้าเยอะนะครับไม่ว่าไม่มีลูกค้านะครับลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยครับเราตอบได้แน่นอนเรารับซื้อจริงนะครับจ่ายจริงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราจับดู อย่างนี้นะครับแต่เราจับดูอย่างนี้นะให้ไหมครับ เราจับแบบนี้ตรงๆและเอียงดูครับเห็นไหมครับ เนี่ย เอียงให้มากนะครับ600 บาทเอียงแบบนี้นะครับ เอียงให้เยอะนะครับเอียงให้เห็นชัดนะครับว่าเอียงนะครับ ให้เอียงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับเอียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้จับให้ตรงให้ตรง และหมุนนะครับหมุนหมุนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเอียงเยอะอย่างเงี้ยเรารู้เลยครับเอียงนะครับแต่ถ้าขวางมาแบบนี้นะครับขวางแบบนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับถ้าขวางแบบนี้นะครับหมุนมาแบบนี้ขวางแบบนี้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับถ้าตรงอย่างนี้นะครับพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงรับนะครับพระเศียรตรงนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ รับ 5,000 บาทดูสังเกตเหรียญก่อนใช้เลยครับมีอยู่จริง ทุกคลิปนะผมออกไปมีอยู่จริงนะครับไม่ได้มาหลอกลวงไม่ได้มานั่นนะครับกรุณาดูคลิปเลยนะครับดูคลิปไม่จบนะครับขอบนะครับ ไม่ได้ทำขึ้นมานะครับเห็นไหมครับการปั๊มนะครับเหรียญที่ระลึกก็มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ขวางเยอะเลยนะครับเนี่ยทางร้านรับซื้อ นะ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับขอให้ตรงกับทางร้านทางร้านรับซื้อหมดนะครับ ทางร้านประกาศรับซื้อไปกรุณาดูคลิปให้จบแค่นั้นเองครับ นะครับขอบพระคุณมากนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ต้องเป็นพระเศียร เอียงครับ600 บาทถ้าเป็นพระเศียรขวาง 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทพระเศียรขวางนะครับ 1,500 บาทนะครับรีบหาด่วนผมต้องการมากเลยนะครับ 1 บาทนะครับแบบนี้นะครับ ทุกท่านมีนะครับ1 บาทแบบนี้นะครับ หาด่วนเลยครับ นี่1 บาทนะครับ รัฐบาลไทยเห็นไหมครับวงจักรนะครับวง เป็นวงจักรนะครับเห็นไหมครับ ทุกท่านมีรีบหยิบมาขึ้นแล้วมาหมุนดูเลยครับถ้าเป็นพระเศียรนะฮะ พระเศียรเอียงเห็นไหมเอียงแค่นี้ เอียงแค่นี้คุณได้รับ600 บาท ถ้าเอียงขวางแบบนี้เลย ถ้าขวางอย่างนี้คุณได้รับ 1,500 บาทถ้าตรงอย่างนี้เลยนะครับ พระเศียรตรงอย่างนี้เลย 5,000 บาทนะครับแค่เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะครับคุณกรุณาดูคลิปให้จบแค่นั้นเองเห็นไหมครับสวยและงดงามเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว ตั้งนี้ สวยและงดงามนะครับ เห็นไหมครับ รับซื้อจริงนะครับจ่ายจริงช่วยแชร์หน่อยครับขอบพระคุณมากเลยนะครับช่วยแชร์หน่อยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ